สวัสดีครับพี่น้อง ผู้รับชมช่องวังกระโดนห้วยคล้า FC ทุกท่านและเพื่อนๆชาว YouTube ครับ วันนี้พาพี่น้องมายามตุ้มปลาไหลครับ แต่เอามาใส่กุ้งครับพี่น้อง มีมื้อนี้มีพิเศษตรงที่ว่าเฮ็ดเหยื่อมาสองแบบครับ แบบแรกก็คือ เอาเหยื่อปลาไหลนี่แหละครับ ใส่ประชันกับเหยื่อกุ้งครับ ตุ่ม10หลังครับน้ำท่วมเมื่อคืนนี่ฝนตกเบิดคืนครับ สงสัยน้ำท่วมเกือบเบิดแล้วครับ เอามาติดตามมึงพี่น้อง แล้วก็มีใส่มุ้งดักกุ้งเอาไว้หาหลังครับ มาเบิ่งพี่น้องอันใดมันสีดหมานกว่ากันครับ ได้กุ้งบ่มื้อนี้โอ้ยน้ำท่วมพี่น้องท่วมปอดเลยครับท่วมจมมิดเลยเบื้องล่างแรกครับ อันนี้เหยื่อกุ้งครับน้ำท่วมครับใช้สิได้ง่ายแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วมื้อนี้สิล่องง่ายขึ้นมาตื่นมึงพี่น้องคือสิบ่ถือหรอกครับจังซี่ท่วมแห้งครับพี่น้องกุ้งมันออกได้ครับโอ้ยมันล่มตัวนี่โอ้บ่ท่วมแล้วพี่น้องมันล่มครับโอ้ยบ่เข้าเลยพี่น้องเทื่อนี้ตุ่มมันล่มครับมีกุ้งบ่หลายพี่น้องหลังแรกมีบ่หลายครับตุ่มมันล่มครับพี่น้องนะครับไว้นี้ก่อนค่อยมาเทแล้วใส่ไม้พี่น้องยามให้พี่น้องเบิ่งก่อนเดี๋ยวมาจัดตุ่มใหม่ครับเอาลองเอาเหยื่อปลาไหลขึ้นมาเบิ่งก่อนจักหลังหนึ่งพี่น้องผมหันเหยื่อกุ้งครับเดี๋ยวเอาขึ้นไปอันนี้เอาเหยื่อปลาไหลมาใส่ครับว่าเหยื่อปลาไหลกับเหยื่อกุ้งอันใดมันสิกุ้งมันสิมากกว่ากันครับพี่น้องอันนี้สีหลายๆกว่าพี่น้องเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งข้างบนพี่น้องเทียบกันเลยครับหลังต่อหลังเลยแต่ว่าอันนั้นมันล่มเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยนี่หลายกว่าพี่น้องนี่ครับพี่น้องกุ้งมันเข้าเหยื่อปลาไหลพี่น้องมันบ่ได้เข้าเหยื่อกุ้งครับพี่น้องโอ้นี่ครับเห็นบ่น้อยเนาะไปเอาขึ้นไปเบิ่งกันพี่น้อง พี่น้อง เบิ่งกันครับ อันนี้เหยื่อกุ้งครับ แต่ว่าตุ่มมันล่มเด้อครับเหมือนกันนี่ นี่คือเหยื่อกุ้งนะครับ ผมเอาอันนี้ผ้าแยงห่อ แล้วก็ใส่ไว้ข้างใน เอาเบิ่งพี่น้องเทมันนะ นี่ครับ แต่ว่าตุ่มล่มนะครับ อันนี้ เหยื่อกุ้งออกได้แค่นี้ครับผม อันนี้เหยื่อปลาไหลครับ หอยเชอรี่ครับ แต่ว่าผมใส่หลายครับหอยเชอรี่นะ เบิ่งพี่น้องเขาหลายกว่าครับ มันอาจจะอยู่ที่ง่าน้ำเด้อครับเพราะว่าเหยื่อปลาไหลนี่มัน เหยื่อปลาไหลนี่ตุ่มมันทีครับพี่น้อง พูดครับพี่น้อง โจกเลย สรุปคู่นี้ก็เหยื่อปลาไหลนำไปแล้วครับพี่น้อง โอ้ เหยื่อปลาไหลนำพี่น้องนะตุ่มหลังนี้คู่นี้ครับ ไปต่อพี่น้อง มาเบิ่งคู่นี้ครับพี่น้อง ผมสิยกขึ้นมาเทอละคู่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ตุ่มอันนี้ หลังนี้เป็น เหยื่อกุ้งพี่น้อง เอาเทอละคู่เลยครับ อันนี้เหยื่อกุ้งเด้อพี่น้องเด้อ มีโตบ่ โอ้นี่หลายพี่น้องแสดงว่าอันนั้นมันล่ม เอาละครับพี่น้องเดี๋ยวไปยกอีกอันหนึ่งมา ไปยกเหยื่อปลาไหลมาพี่น้อง โอ้เป็นลำบากเลยพี่น้องเลย อย่าว่ากันเด้อกันมันสายกล้องอ่ะ น้ำก็เลิกปลาก็หลายครับ ถ้าเบิ่งเหยื่อปลาไหลพี่น้อง กุ้งเขาบ่ หลังแรกน่ะเหยื่อกุ้งมันล่มครับพี่น้อง ตุ่มมันล่มมันก็เลยบ่เข้าครับพี่น้อง แต่ว่าหลังนี้ เบิ่งขันยกมาเนี่ย เหยื่อกุ้งเข้าหลายครับเอามาเบิ่งครับ ถอยเด้อพี่น้องผมต้องถอยเอา หยุดวิดีโอกันนะพี่น้อง เอาพี่น้องผมเอาขึ้นมาข้างบนเลยเด้อพี่น้อง อันนี้ เหยื่อกุ้งครับพี่น้อง แม่นๆครับอันนี้เหยื่อกุ้งครับ นี่ครับเหยื่อกุ้งครับ ผมเอา ใส่ไว้ข้างในครับเหยื่อกุ้ง อันนี้เหยื่อกุ้งถือหลายพี่น้อง ปูด นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ มาเบิ่งมาเทเบิ่งครับพี่น้อง เทเบิ่ง เด้อพี่น้องเด้อเหยื่อกุ้งเด้อนี่เด้อ โอเคเลยพี่น้อง ได้ครับหลังนี้ เหยื่อกุ้งโอเคครับ เบิ่งเหยื่อปลาไหลพี่น้อง เขาอยู่ครับพี่น้อง แต่บ่หลายพอ นี่ครับ นี่คือเหยื่อปลาไหลครับหอยเชอรี่ครับ เขาอยู่ครับแต่ว่าสู้เหยื่อกุ้งไม่ได้ครับพี่น้อง เอาเบิ่งกันครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้โหท่านเบิดพี่น้อง ยังบ่เบิดอีก นะครับเอาเบิดแล้วพี่น้อง หลังนี้เหยื่อปลาไหลสู้เหยื่อกุ้งไม่ได้ครับพี่น้องแสดงว่าอันนั้นเหยื่อกุ้งมันล่มพี่น้อง มาสี่หลังแล้วพี่น้องได้ซ้ำนี้ เสียดายเหยื่อกุ้งมันล่มมาหนึ่งครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวไปต่อพี่น้องมันสียาว ไปต่อพี่น้อง บางหันเหยื่อกุ้งน้ำครับพี่น้อง หลังแรกเหยื่อกุ้งมันล่มพี่น้องมันเลยบ่เข้าครับ นะครับ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องขึ้นพี่น้อง เบื้องล่างนี่ครับอันนี้เหยื่อปลาไหลพี่น้อง เดี๋ยวยกขึ้นไปก่อนเลยพี่น้อง เอาไปเทใส่กันเบื้องข้างบน ไหนมันจะเข้าดีกว่ากันพี่น้อง เหยื่อปลาไหลพี่น้องมีอยู่ครับมีอยู่ ไปถอดเบื้องข้างบนแล้วพี่น้องเนาะ แต่ว่ามีอยู่ครับมีหลายอยู่ โอ้หลายพี่น้องหลายหลาย ใส่ได้ใส่ได้พี่น้อง เดี๋ยวไปยกเหยื่อกุ้งกันพี่น้องอันนี้เหยื่อปลาไหล ยางลำบากเด้อพี่น้องเลย น้ำมันเลิกครับพี่น้องยางลำบาก อันนี้เหยื่อกุ้งครับพี่น้อง เดี๋ยวยกขึ้นไปเทเลยค่อยเอาลงมาใส่พี่น้อง โอ้ หลายเติบอยู่พี่น้อง อันนี้เหยื่อกุ้งเด้อพี่น้องเด้อ เหยื่อกุ้ง อันนี้เท่พี่น้องพี่น้องเบิ่ง เบิ่งพี่น้องเอ้า บ่เคยหลายครับหลังนี้เหยื่อกุ้งอะ เพราะว่ามันไปใส่หม่องเก่าครับใส่ห้อยเก่ามัน ใส่กุ้งใส่กุ้ง มันถามว่ามีบ่พี่น้องเฮ้ย อันนี้เหยื่อปลาไหลครับเหยื่อปลาไหลหลายกว่าครับหลังนี้ครับโอ้ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ จกเลยครับ ยังบ่เบิดอยู่ครับ อยู่ครับ อาจสิเป็นเพราะว่าตะไคร่ครับพี่น้อง นี่ครับ ตะไคร่ที่ผมใส่เหยื่อปลาไหลนี่มันทีกว่าครับ แล้วง่ามันกว้างกว่าครับ เพราะว่าผมไปอะไรแต่งง่าใหม่ครับพี่น้อง ไปต่อพี่น้องยามาหกลังแล้วครับ ก้อยนะมันได้ก้อยอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นสั่งเอาไว้ว่า มันได้กุ้งเอามาส่งเพิ่นเด้อเพิ่นเนาะ เอาพี่น้อง ไปเบิ่ง คู่ต่อไปพี่น้อง อีกสองคู่ครับ อันนี้เหยื่อกุ้งพี่น้อง เอาขึ้นไปข้างบนเลยครับพี่น้องยกเบิ่งก่อนพี่น้อง เห็นบ่ล่ะพี่น้อง โอ้ อันนี้เหยื่อกุ้งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้หลายพี่น้องหลายหลาย จับเลยครับอันนี้เหยื่อกุ้งครับ หลายหลาย พี่น้อง เอาขึ้นไว้นี่ก่อนครับพี่น้อง วางนี่ก่อนครับ เอาไปยกอีกหลังนึงครับเหยื่อปลาไหล หย่อนแสงมาหน่อย ยางออกมาทันทีครับพี่น้องมันหย่อนแสงครับ บริไทยบ่มีหยังเนาะพี่น้องเนาะยกไปอยู่ นี่ครับ อันนี้เหยื่อปลาไหลเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปประชันกันเบิ่ง เขาบ่อันใดสิเขาดีกว่ากัน เอา อันนี้ยังเข้าไปนี่ คือหนักๆอ่ะโอ้ยกุ้งเขาหลายพี่น้อง ครับพี่น้อง เบิ่งกัน ผมว่าสิสู้เหยื่อปลาไหลบ่ได้พี่น้อง เหยื่อกุ้งสิสู้เหยื่อปลาไหลบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งกันเลยพี่น้อง อันนี้เหยื่อกุ้งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห เข้าดีครับเลยพี่น้อง หลายครับ เดี๋ยวสิส่องเห็นพี่น้อง มันอยู่ไกล มันอยู่เลิกครับ ส่องบ่เห็นพี่น้อง เทเลย เอาเบิ่งพี่น้อง อันนี้เหยื่อกุ้งครับ ปาด จากเลย พี่น้อง โอ้ย นี่เหยื่อเข้าไปนำพี่น้อง ยังดอก ค่อยๆ ไปคัดเอา เหยื่อปลาไหลเด้อพี่น้องเด้อ เหยื่อปลาไหล โอ้ หลายกว่าพี่น้อง อันนี้หลายกว่า เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ หลายกว่าพี่น้อง เหยื่อปลาไหลหลายกว่า เหยื่อปลาไหลเข้าหลายกว่าพี่น้อง โอ้ แสดงว่ากุ้งนี่มักของคาวเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย มาจากหลังครับ แปดหลังพี่น้อง แปดหลัง พี่น้อง <laughs> งานนี้มีก้อยแล้วครับพี่น้องเอ้ย ไปต่อพี่น้อง อันนี้คือสิบ่เอากล้องลงไปครับ เพราะว่าดินหม่องนี้มันลมครับ สามันพังครับ ย้านตกน้ำครับพี่น้อง เดี๋ยวยกให้พี่น้อง ยกมาเทพี่น้องเบิ่งเลย ลงขี้ตมเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ หลายครับพี่น้อง นี่ครับคือพี่น้อง มีหลาย มีหลายครับ เหยื่อปลาไหลครับอันนี้ ไปเอาเหยื่อกุ้งครับเดี๋ยวนี้ เหยื่อกุ้งทั้งหมดแล้วครับพี่น้อง เหยื่อกุ้งอันนี้ใส่ของหม่องเก่าพี่น้อง ถืกบ่ โอ้ บ่ต่างกันพี่น้อง ขนาดใส่หม่องเก่า ต่างกันนิดนึงครับ เพราะมันเป็นหม่องเก่าครับพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่ง คลิปมันสิยาวครับพี่น้อง วิดีโอมันสิยาวไปพี่น้อง ยังมีมุ้งอีกห้าหลังพี่น้อง หกหลัง มุ้งเจ็ดหลังเลยครับพี่น้อง เท่ๆ พี่น้องเบิ่งเลย ตกกุ้งก่อนครับพี่น้องเหยื่อกุ้งก่อน นี่พี่น้องเหยื่อกุ้งเด้อ บ่หน่อยคือกันครับพี่น้อง โอเคเลยพี่น้อง พอได้อยู่ครับ ครับพี่น้องเบิ่งเหยื่อปลาไหลอันนี้ถือหลายครับพี่น้อง ล้างก่อนพี่น้องมัน พี่น้อง ไปล้างมาขี้ตมครับ เหยื่อปลาไหลถือหลายกว่าพี่น้อง หลายกว่าน้อยนึงครับ บอกพี่น้องเอ้ย ผมจะได้ยักเทบอกนะ ครับพี่น้อง8หลังครับ ครับพี่น้อง ผลงานของตุ้มปลาไหลครับ10หลัง เหยื่อกุ้งกับเหยื่อ ปลาไหลถือบ่แตกต่างกันครับ ถือพอๆกันครับ เพราะฉะนั้นบ่ต้องเฮ็ดเหยื่อกุ้งมาใส่ก็ได้พี่น้องเอาเหยื่อปลาไหลมาใส่เลย อาจสิได้ทั้งปลาไหลทั้งกุ้งครับ ไปพี่น้องไปติดตามเบิ่งกัน ไอ้มุ้งดักกุ้งครับ หาอันครับ ใส่ไปนี่แหละครับนี่ ใส่อ้อมไปนี่หาหลังครับ เอาพี่น้องติดตามกันต่อนี่มาเบิ่งอันมุ้งนะครับพี่น้อง มุ้งหาหลังครับ เอา เก็บมาบ่เบิดบ่1 2 3 4 5 5หลังครับผม แต่ว่ามุ้งนี่มันเข้าดีอยู่ครับแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือว่าปลาซิวมันหลายพี่น้องนี่ครับ มุ้งหลังหนึ่งครับมันก็ กุ้งก็หลายอยู่ครับ เขาหลายกว่า ตุ่มอยู่ครับแต่ว่าข้อเสียคือว่าปลาซิวมันเข้าได้ครับพี่น้อง นี่ครับมุ้งครับ หลังหนึ่งก็เกือบก้อยครับพี่น้อง เอามาเทเบิ่งพี่น้องปลาซิวมันหลายบทครับ ผมได้แยกถุง โอ้หลายพี่น้อง หลายหลายหลายกว่า หลายกว่าตุ่มครับพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวถ่ายเบิ่งก่อนเท่เบิ่งก่อนพี่น้อง ถ่ายลำบากครับพี่น้อง มันมุงมันกว้าง แต่ปลาซิวมันหลายพี่น้องเอ้ย ต้องไม่ขาดก่อน บางคนเพิ่นก็เอาแบบนี้ปลาซิวบางคนเพิ่นก็บ่เอาครับ มีปลาซิวปลาจีเดือดกับเขาครับพี่น้องอันแนวนี้ ครับพี่น้อง วิดีโอมันสียาวพี่น้องผมอยู่สุด เอาสรุปพี่น้อง มันมีปลาจีเดือดครับพี่น้องพี่น้อง ก็เลยต้องแยกถุง นี่ครับพี่น้อง มุ้งหาหลังครับ ได้ใกล้เคียงกันครับพี่น้อง แต่ว่ามันมีปลาหลายครับพี่น้อง นี่ครับ มุ้งใส่กุ้งหาหลังครับ มีกุ้งมีปลาซิวมีปลาจีเดือดครับ แต่ว่าปลาจีเดือดนั้น สรุปผลงานเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ มุ้งดักกุ้งหาหลังครับพี่น้อง มันถือปลาหลายครับ ปลาซิวกับปลาจีเดือดนี่มีครับ กุ้งก็หลายอยู่ครับ หลายใกล้เคียงครับ กุ้งก็เกือบท่ออันนี้ตุ้มปลาไหล10หลังแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง อันนี้คือ ตุ้มปลาไหล 10 หลังครับพี่น้อง ใส่เหยื่อสองอย่างครับ เหยื่อปลาไหลกับเหยื่ออันกุ้งครับพี่น้อง แต่ว่าเข้าพอๆกันครับ เหยื่อปลาไหลก็บ่ได้น้อยหน้าครับ เข้าพอกับเหยื่อกุ้งเลยครับ อาจสิเข้าหลายกว่าเหยื่อกุ้งด้วยซ้ำ แต่ว่าเหยื่อกุ้งมันล่มไปหลังหนึ่งครับพี่น้อง มันก็เลยสรุปผลออกมาบ่ทันได้ แต่ว่าท่อที่ยกๆมานี่ เหยื่อปลาไหลสินำหน้าอยู่ครับ นี่นั่น พี่น้องเบิ่งนะครับ อันไปติดตามคลิปที่ผมดัดอันนี้แต่งงาตุ้มปลาไหลเอามาใส่กุ้งนำนะครับพี่น้อง หรือว่า 2 in 1 นะครับพี่น้อง คลิปก่อนหน้านี้ครับ เฮ็ดงาจั่งใดใส่แล้วได้กุ้งได้ปลาไหลพร้อมเลยครับพี่น้อง สานี่ถ้ามีปลาไหลก็เข้าคือกันครับ มันปลาไหลมันเบิดแล้วครับพี่น้อง เหลือแต่กุ้งก็เลยใส่เอาแต่กุ้งครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งนำเด้อพี่น้อง ให้กำลังใจนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ เอาพี่น้องมาสรุปผลงานให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง อันนี้คือถังสีขาวนี่คือตุ้มปลาไหล ใส่เหยื่อสองอย่างเด้อครับพี่น้อง เหยื่อกุ้งกับเหยื่อปลาไหลครับ อันนี้คือถังสีฟ้านี่เป็นมุ้งเขียวครับ ใส่เหยื่อกุ้งอย่างเดียวครับ เห็นว่ามุ้งเขียวนี่มันถืกปลาซิวหลายพี่น้อง ส่วนตุ้มกุ้งนี่มัน ตุ้มปลาไหลนี่มันถืกแต่กุ้งล้วนๆเลยครับ ครับพี่น้อง ฝากนี่เด้อครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดซับสไครบ์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะพี่น้อง ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับพี่น้อง